คิดว่าอาหารพื้นถิ่นของพัทยาคืออะไรครับในมุมพี่มีปะ
ไม่มีนะ
อาหารเก่าแก่อะไรมีปะ
ไม่มีอ่ะพี่ว่าภาคตะวันออกอาหารทะเลมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะถ้าอย่างระยองอย่างจันทร์ยังมีหมูชมวง
เออ
ยังคิดไม่ออกพัทยามีอะไรอ่ะ
อาหารท้องถิ่นพัทยามันไม่มีเป็นเอกลักษณ์นะแต่ใครมาพัทยาก็บอกว่าอ้าวไปกินอาหารทะเล
สมมุติว่าพี่เป็นอาจารย์อย่างเงี้ยพี่จะรู้ก็ต่อเมื่อพี่เข้าไปค้นมันแต่ถ้าในเชิงการท่องเที่ยวเราจะไม่รู้จักไก่กะลาเลยเราจะไม่รู้จักการทำมะโหดเลยหรือเราจะไม่รู้จักอาหารพื้นถิ่นอื่นๆเลยถ้าเกิดพี่ไม่ได้เป็นอาจารย์ จังหวัดชลบุรีเนี่ยถ้าเราดูความเป็นมาทางประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยชลบุรีเนี่ยมีความหลากหลายมากเลยค่ะ ของเชื้อชาตินะคะที่มันเข้าถึงง่ายเพราะว่ามันเป็นลักษณะของชายฝั่งทะเลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคนหลากหลายกลุ่มบริเวณตอนในเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ก็จะทำเกษตรกรรมนะคะแล้วก็พืชไร่แล้วก็บริเวณส่วนที่เป็นชายฝั่งทะเลนะคะในส่วนของพัทยาเนี่ยก็เป็นส่วนของชายฝั่งทะเลเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตเนี่ยพัทยาก็จะเป็นชุมชนหมู่บ้านประมงนะคะซึ่งจะไม่มีผู้คนที่หลากหลายนะคะหมายถึงว่าคนต่างถิ่นหรือคนต่างชาติเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ปัจจุบันนะคะมากมายเหมือนกับในยุคนี้นะคะประสบการณ์ที่เคยไปสัมผัสที่พัทยาก็คือในช่วงวัยประถมเนาะ ช่วงประมาณทศวรรษ 2520 นะคะก็หลังจากสงครามเวียดนามไม่นานเนาะ นะคะถือว่าตอนนั้นเนี่ยการคมนาคมของพัทยาเนี่ยดีขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าในระหว่างที่เดินทางไปพัทยาเนี่ยสองฝั่งตอนนั้นเนี่ยยังเป็นป่าอยู่เลยนะคะไปถึงพัทยาเนี่ยต้องบอกเลยว่าพัทยาตอนนั้นเนี่ยมันก็ถูกส่งเสริมให้ในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้บูมค่ะหรือขยายตัวในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะเท่ากับในยุคปัจจุบันเลย
ถ้าเป็นคนพัทยาโดยกำเนิดนะก็จะกินง่ายๆเขาก็จะกินแบบอาหารท้องถิ่นอาหารพื้นเมืองตัวอาหารป่ามาก่อน ของชาวบ้านมันจะแบ่งเป็น2โซนนะมันจะมีโซนที่เป็นชาวบ้านอยู่อีกฝั่งหนึ่งกับโซนที่เป็นเมืองเมืองนี่จะเป็นซีฟู้ดแต่ส่วนของชาวบ้านเนี่ยก็จะเป็นพวกอาหารป่าก็จะมีพวกปลาดุกปลาช่อนปลาอะไรพวกนี้ก็มีปลาดุกผัดพริกเกลือแกงไก่กะลา หรือพวกต้มหมูใบชะมวงหรืออะไรพวกเป็นแกงรสจัดเป็นอาหารแบบชาวบ้านที่หาได้ทั่วไป
ในช่วงประมาณปี 2502 ถ้าเราศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์เนี่ยจะพบว่าทหารหรือกองทัพอเมริกันนะคะเข้ามาตั้งฐานทัพแล้วก็ทหารเหล่านี้เขาก็จะพักผ่อนโดยการมาเที่ยวพัทยามันก็เลยทำให้เกิด สถานที่ต่างๆนะสร้างขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานบันเทิงเนี่ยค่ะสถานที่พักตากอากาศนะคะบังกะโลแล้วก็โรงแรมนะคะมันทำให้เกิดการขยายตัวเนาะของกิจการต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะมันก็เกิดการจ้างงานก็ยิ่งทำให้พัทยาเนี่ยมีความเติบโตทางเศรษฐกิจมากขึ้นประกอบกับการเดินทางการคมนาคมขนส่งเนาะมันมีการพัฒนาขึ้นมันก็เลยทำให้การเดินทางสะดวกขึ้นแล้วก็มีนักหนังสือพิมพ์เนาะที่ได้เดินทางมาเที่ยวที่หาดพัทยาแล้วก็ประทับใจในความสวยงามนะคะก็เลยเขียนบอกเล่าในหนังสือพิมพ์มันก็เลยทำให้คนเนี่ยได้รู้จักพัทยามากขึ้นนะคะจะเห็นได้จากมีทัวร์จากกรุงเทพเนี่ยค่ะเข้ามาเที่ยวพัทยาด้วยจริงๆรัฐบาลเนี่ยก็ให้ความสำคัญนะคะในประเด็นเรื่องเชิงเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีพ.ศ. 2519อะค่ะกระทรวงมหาดไทยนะคะประกาศเนี่ยให้พัทยาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าตัวพัทยาเองเนี่ยรัฐให้ความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจมากเลยซึ่งไปมุ่งเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะมันก็พี่คิดว่าประเด็นนี้มันก็เรื่องของนโยบายเศรษฐกิจมันมีความสืบเนื่องนะที่รัฐเนี่ยสนับสนุนจนไปถึงปัจจุบันค่ะ
อย่างตัวผมอ่ะเกิดมาก็รู้ว่าเมืองพัทยามันมีที่มาที่ไปยังไงจากห้องเรียนนะครับว่าแบบว่าถ้าเป็นโรงเรียนในสังกัดที่อยู่ที่สังกัดศาลาว่าการเมืองพัทยา มันจะมีประมาณ 12 ก็คือโรงเรียนเมืองพัทยา 1 เมืองพัทยา 2 ถึงเมืองพัทยา 12 ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะสอนวิชาท้องถิ่นของเราอยู่แล้ว เพื่อให้แบบว่ารู้จักท้องถิ่นของเรามากขึ้น ข้อที่จำได้ก็คืออันดับแรกคือประวัติศาสตร์ว่าทำไมถึง ชื่อพัทยาแล้วทำไมพัทยามีความเป็นมายังไง แล้วส่วนที่ 2 ก็คือสถานท่องเที่ยวมีที่ไหนบ้าง มีอะไรอย่างเงี้ยบ้าง ซึ่งจริงๆอ่ะบางทีไม่ต้องสอนก็ได้ เพราะว่าคนที่อยู่ในพัทยาเขาจะรู้อยู่แล้ว ว่าตรงนั้นมันมีอะไรตรงนี้มีอะไรแล้วบางทีด้วยความที่พัทยามันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วอ่ะบางทีที่ตรงนี้มันอาจจะเปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วที่ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นกิจการอย่างหนึ่งแล้ว ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
จุดขายของพัทยาในปัจจุบันมันมีเพิ่มมากขึ้นก็อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยก็สะท้อนให้เห็นว่าไอ้นโยบายเศรษฐกิจในเชิงการท่องเที่ยวเนี่ยมันมุ่งเน้นการหารายได้ทางจากการท่องเที่ยวน่ะหลายทิศทางมากมันไม่ได้มีอยู่แค่โรงแรมอีกต่อไปหรือว่ามีอยู่แค่สถานบันเทิงแล้วแต่ว่ามันมีเพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยว ในตอนกลางวันนะคะคือพัทยามันเป็นมากกว่าเมืองท่องเที่ยวนะคือต้องการให้พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าอยู่หมายความว่าไงหมายความว่าเขาไม่ต้องการแค่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเท่านั้นแต่ว่าให้ไปแล้วอยากให้กลับมาอยู่ในแง่ของการเป็นพลเมืองนะคะมาประกอบอาชีพในพัทยาค่ะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าธุรกิจค้าขายหรือแม้กระทั่งลงทุนนะคะในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาต้องการไปถึงขั้นนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เมืองพัทยาในปัจจุบันน่ะมันเติบโตนะคะแล้วมันมีความซับซ้อนกว่าในอดีตเยอะมากก็คือกลายเป็นว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มันเป็นจุดรวมของผู้คนที่เป็นนานาชาตินะคะมันก็เลยจะไปเชื่อมโยงกับลักษณะอาหารด้วยว่าอาหารของพัทยาเนี่ยเวลาเขาโปรโมทเนี่ยในเชิงการท่องเที่ยวมันไม่ใช่อาหารแบบเฉพาะถิ่นลงไปแบบนั้นนะคะแต่มันเป็นอาหารสี่ภาคซึ่งเขาต้องการชี้เห็นว่าถ้ามาพัทยาเหมือนมาเที่ยวประเทศไทย
แต่ชายหาดพัทยานี่เอาบอกตรงๆเลยนะ คือไม่มีวัฒนธรรมจริงๆเวลาจะจัดงานหรืออะไรแล้วแต่ ก็ของขายก็คือ เป็นทั่วไปแล้วก็ของที่บางทีแบบคนที่มาพัทยามาเที่ยวมาเดินชายหาดเนี่ยมันต้องมีอาหารที่มันแบบเป็นเอกลักษณ์บ้างอะไรบ้างของคนพื้นบ้านบ้างแล้วก็จะมีตอนนี้ก็จะมีแบบ จับฉ่ายมากกว่า มีปีแรกนะคะที่เขาจัดถนนคนเดินนะเขาจัดได้ดีมากเลย
ตอนไหนครับประมาณ
ตอนประมาณ ก็จะ10 กว่าปีแล้วนะ ครั้งแรกนะถนนคนเดินนะเขาก็จะมีทุกภาคเลยนะเอา มาแสดงสินค้านะตอนนั้นนะสุดยอดมากเลย ไม่มีแล้วตอนนี้เหมือนมันจะปะปนกันไม่มีเอกลักษณ์อย่างที่บอกอะตอนนั้นเขาก็พยายามเอา เหมือนสี่ภาคอะมันเกินสี่ภาคตอนนั้น ที่เขามาจัดเขาจะมีแบบของอะไรเมืองกาญมีอะไรดีๆเขาก็มาแสดงเชียงใหม่มีอะไรดีๆตอนนั้นสินค้าขายดีด้วยเราก็ยังซื้อตัวเราเองยังซื้อไว้เยอะเลยเพราะว่าเราไม่มีสามารถจะไปตรงนั้นได้แล้วเขาก็มาแสดงให้อย่างละนิดอย่างละหน่อยมาเนี่ยอย่างเงี้ยคือจริงๆนะมันน่าจะต่อยอดได้อ่ะ มันต่อยอดได้เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้วัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นวัฒนธรรมอาหารนะคะเราอาจจะหาได้เมื่อเราไปสมมุติว่าพี่เป็นอาจารย์อย่างเงี้ยพี่จะรู้ก็ต่อเมื่อพี่เข้าไปค้นมันใช่ไหมแล้วก็พานักศึกษาไปหาแหล่งเรียนรู้แต่ถ้าในเชิงการท่องเที่ยวเราจะไม่รู้จักไก่กะลาเลยอะไรแบบนี้เราจะไม่รู้จักการทำมะโหดเลยหรือเราจะไม่รู้จักอาหารพื้นถิ่นอื่นๆเลยถ้าเกิดพี่ไม่ได้เป็นอาจารย์แต่ถ้าเป็นคนภายนอกก็ไม่รู้จักเพราะว่าการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเขามุ่งเน้นแบบนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาตินะคะโดยรวมเป็นแบบนานาชาติเลยแบบนั้นมากกว่าแต่ถามว่าเขาว่าส่งเสริมไหมมีการส่งเสริมในระดับชุมชนไหมในแง่ของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมีค่ะแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่แพร่หลายเพราะมันไม่ได้ถูกโปรโมทในระดับที่เป็นวาระใหญ่อะใช่ไหมคะมันเป็นลักษณะของชุมชนซึ่งชุมชนแต่ละชุมชนเขาก็ผลักดันไงแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่มาถึงจุดที่มันแมสอะเพราะว่าช่องทางในการ เผยแพร่มันจำกัดเหมือนกัน
คิดว่าทำไมวัฒนธรรมพื้นถิ่นของพัทยาครับมันถึงดังสู้เรื่องการท่องเที่ยวไม่ได้
สู้ไม่ได้ก็เพราะเมืองพัทยามันเมืองระดับโลก
อืม
มันต่างชาติถ้า ทั่วโลกก็มาที่พัทยา
ครับ
ผมว่าไออาหารท้องถิ่นน่าจะสนับสนุนให้คนไทยมากินมากกว่า
คิดว่ามีทางไหนที่ทำให้มัน
โอท็อปมา
สู้ได้ครับ
โอท็อป
ก็งั้นแหละถึงจะอยู่รอด
อ่า อ่า
โอเคครับ
ซอฟต์พาวเวอร์อะไรก็ว่าไป
เออ
มันเหมือนพัทยามันเหมือนจะเลยป้ายเรื่องท้องถิ่นไปแล้วมันเลยอ่ะมันเลยไปแล้วอ่ะมันก็จะเอากลับมาเอาท้องถิ่นมีอะไรอ่ะ อย่างสมัยก่อนเรามาอยู่พัทยาใหม่ๆ ตังก็ไม่มีนะมันก็มีน้อยวันหยุดก็คือไม่คิดว่าจะไปทำงานอะไรแบบนั้นนะสามีทำงาน โรงแรมเราว่างแล้วนะแล้วก็ไปทะเลไปจับหอยเสียบเธอ แล้วก็ไปเคาะหอยนางรมตามโขดหินแถวแถววงมาดอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยแล้วก็เอามาบีบมะนาวก็คือวัฒนธรรมท้องถิ่นนั่นแหละกินแบบท้องถิ่นเลยใช่ไหมทีนี้มันไม่มีแล้วอ่ะคนก็ไปอาบน้ำทะเลกันสักขนาดนั้นทำอะไรขยะขยะอะไรอะไรก็มีเงี้ยหอยเหยมันก็หนีไปหมดละ มันก็ไม่มีมันก็จะมันออกจากโซนโน้นไปทางโน้นละบางสลุงบางสะเล บางสะเลเดี๋ยวนี้ก็ยัง หนีไม่พ้นเลยมั้งเพราะว่าเขาก็ยังมีชุมชน ประชาชนนักท่องเที่ยวก็ไปขยายไปเยอะ
เรื่องวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณค่าเนาะเรื่องคุณค่าเรื่องความรู้สึกพี่วิเคราะห์ว่าไอ้เรื่องวัฒนธรรมเรื่องของการดำรงอยู่มันอาจจะมีสองมุมนะคะมุมนึงเนี่ยถ้าเกิดคนที่เขาต้องอาศัยความอยู่รอดจากวัฒนธรรมอะในเชิงเศรษฐกิจหรือในเชิงรายได้เขาก็คิดว่าการคงอยู่ของวัฒนธรรมเนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยเพราะมันส่งผลต่อการชีวิตเขาอะรายได้เขาอะอันนี้สำคัญแต่ถ้าคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้มองในเรื่องของความเป็นชีวิตความเป็นอยู่อะคือมันจะอยู่หรือมันไม่อยู่อะนะคะเขาก็อาจจะรู้สึกไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะคะแต่พี่คิดว่าความรู้สึกของคนมันมีนะถ้าในเรื่องวัฒนธรรมก็คือเรื่องของคุณค่าในทางจิตใจมันอาจจะรู้สึกแบบเอ๊ะทำไมเราพูดถึงวัฒนธรรมของท้องถิ่นอื่นเขามีนะแต่ทำไมของเราไม่มีพี่ว่าความรู้สึกในเชิงคุณค่าหรือความรู้สึกในความภาคภูมิใจนะในท้องถิ่นมันอาจจะรู้สึกน้อยลงถ้าเทียบกับชุมชนอื่นแต่พี่คิดว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากพัทยาเนี่ยเขาโปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวใช่ไหมคะแล้วเขาก็พยายามจะแบบเอาวัฒนธรรมมาด้วยอ่ะแต่ถ้าพยายามจะเอาวัฒนธรรมมาด้วยนะใช้ในการท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องพยายามให้มันพัฒนาแล้วมันให้มันอยู่ให้ได้อ่ะให้มันอยู่ให้ได้อย่างน้อยก็ยังให้คนในท้องถิ่นเห็นว่ามันยังมีความหวังนะคะ
ผมรู้สึกว่าพัทยาตอนนี้คือเติบโตแบบรวดเร็วมาก คือผมไปทับกลับบ้านทำงานกลับบ้านทำงานอย่างเงี้ย แล้วพอผม มาเที่ยวในตัวเมืองพัทยาทีนึงอ่ะผมรู้สึกว่าโหตรงนี้มีโรงแรมสร้างแล้วแล้วสร้างเสร็จแล้วแล้วผมก็แบบแปลกใจว่าโหเราไม่ได้เข้ามาในตัวเมืองพัทยาแค่เดือน2เดือนเราก็เห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเยอะขึ้นเวลาเราขับรถในพัทยาเราเจอรถติดเราเจอสถานที่ที่ตอนเด็กๆเรามีภาพจำว่าตรงนี้มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเหมือนพัทยาที่เราอยู่มันไม่ใช่พัทยาที่เรารู้จัก ในอดีตอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงสุดท้ายแล้วไม่ว่ายังไงตัวผมก็ยังเป็นคนพัทยาอยู่ดีถ้าพูดตรงๆคือตัวผมก็ยังต้องทำมาหากินในเมืองพัทยาเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเอาตัวรอดได้เราก็ต้องปรับตัว ตามเมืองตามความเจริญของเมืองด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่า ตัวผมเกิดที่พัทยาแล้วตัวผมก็เคยตั้งปณิธานว่าก็อยากตายที่พัทยาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็เลยแบบว่าก็ต้องปรับตัวครับถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าวันนี้ไม่ใช่พัทยาที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับ